ไม่ ฉันจะบอก ฉันเห็นใช่ถูก ฉันเห็นทำไมต้องพูดแบบนี้ ใช่ไง เพราะฉันเห็นจริงๆ เห็นด้วยตาฉันเองไง เพราะฉะนั้นแล้วคำสั่งกูคำเดียวไง ไม่จำเป็นต้องมีใครลำแบบว่าต้องมีหลักฐานเลยด้วยซ้ำแต่ตัวกูต้องตัวอย่างไหมไม่ใช่ไง ถ้าตัวมึงจะโทษใครต้องมีหลักฐานไงใช่ไง วางแผนมาให้รู้เลยว่าอีสยามมันเป็นพวกไม่มีมันสมองมึงเข้าใจไหม ดูปั๊บมันต้องด่า ถ้าไม่รวยก็คือไม่เลิกด่าเข้าใจปะต้องรวยไง รวยเนี่ย รวยหรือจนเนี่ย ดูอย่างเงี้ยด่าไม่ได้ไงในหลวงมันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเงินหน้าเขาอะ ไม่ได้ด่าแท้เข้าใจปะแต่ถ้ากูมีแดกพวกมึงก็ไม่มี กูพูดได้แค่นี้แหละเมื่อไหร่ที่กูได้แล้วมีอำนาจสั่งการไง กูคูณไงคูณจากจำนวนที่กูสั่งการได้กูสั่งการได้เมื่อไหร่ไงมึงก็ใช้ตังกูมาดิใช้หมดมึงก็รอดดูถูกกูไงมันพิมพ์เลยมันบอกหาเงินใช้20,000ป่ะ ว่ากูใช้โฟนปลอม <laughs> ตัวบ้านโคตรพ่อโคตรแม่มันจะอยู่ที่ไหนมันก็ต้องไปหาประวัติมาไง นี่คือสิ่งที่กูจะทำไงหลังจากกูได้ไงไม่ว่าอะไรก็ตามไง